การบำเพ็ญพุทธบารมีโลก สิบสองเพ็ญสิบห้า ทำพุทธปณิธานด้วยพระวาจาวจีการอุบัติพระสัมมาสัมพุทธนามว่า พระบุราณสักยมุนีเป็นปฐมแรกออกพระวาจาวจีพุทธภูมิปณิธานในสัพพพัทธอสงไขยกัปที่หนึ่ง ครั้นเมื่อพระบรมโพธิสัตว์เจ้าทรงบังเกิดเป็นพระเจ้าสาครบรมจักรพรรดิราชเจ้าณธัญวดีมหานครอันมีในสาระมันทกัปหนึ่งซึ่งบังเกิดขึ้น การอันเป็นภายในสัพพพัทธอสงไขยกัปที่หนึ่ง นั้นองค์พระโพธิสัตว์ได้ให้ช่างทำปราสาทแสนหนึ่งแล้วด้วยแก่นจันทร์แล้วให้ทำกุฎีศาลามณฑปที่จงกรมโรงไฟหอฉันและซุ้มทวารประตู ล้วนด้วยแก่นจันทร์ ละแสนละแสน การทำปราสาทวิหารให้เป็นคันธกุฎีที่อยู่ของพระปุราณสักยมุนีพุทธเจ้าณ กาลเวลานั้น เมื่อเสร็จแล้วองค์พระโพธิสัตว์พร้อมด้วยบริวารก็ออกมาเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าถวายอภิวาทแล้วกราบทูลถวายวิหาร อาหารบิณฑบาต แก่พระอริยเจ้า มีสมเด็จพระบุราณสักยมุนีพุทธเจ้าเป็นประธาน ด้วยพระหัตถ์แล้วทรงเปล่งวจีปณิธานปรารถนาว่าด้วยบุญกรรมนี้ขอจงเป็นปัจจัยราศีเสริมส่งให้พระองค์ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าสักยมุนีโคดมเสมอด้วยพระนามพระผู้มีพระภาคเจ้านี้เถิด ให้ได้ตรัสรู้ให้ได้ละร่วงจากสงสารทุกข์ทั้งปวง ให้ได้ข้ามพ้นจากโลกและ ย่อมยังสัตว์ทั้งหลายให้สำเร็จได้ด้วยฉันนั้นเถิด เหมือนกับพระองค์เถิดพระองค์ได้ทำวจีปณิธานพุทธภูมิด้วยประการฉนี้ การในสัพพพัทธสงไขยกัปที่หนึ่งนี้องค์พระโพธิสัตว์ภายหลังจากการตั้งปรารถนาวจีพุทธภูมิปณิธานแล้วได้เข้าพบพระพุทธเจ้าอีกทั้งหมดในกัปนี้ห้าหมื่นพระองค์การต่อมาในสัพพพุทธอสงไขยกัปที่สองวจีปณิธานพุทธภูมิพระองค์ได้เข้าพบพระพุทธเจ้าหกหมื่นพระองค์ ในการต่อมาสัพพรัตนอสงไขยกัปที่สามพระองค์ได้เข้าพบพระพุทธเจ้าเจ็ดหมื่นพระองค์ การต่อมาในอุสภคันธอสงไขยกัปที่สี่พระองค์ได้เข้าพบพระพุทธเจ้าแปดหมื่นพระองค์ การต่อมาในมานิพัทธอสงไขยกัปที่ห้าพระองค์ได้เข้าพบพระพุทธเจ้าเก้าหมื่นพระองค์ การต่อมาในปทุมะอสงไขยกัปที่หกพระองค์ได้เข้าพบพระพุทธเจ้าสองหมื่นพระองค์ การต่อมาในอุสภะอสงไขยกัปที่เจ็ดพระองค์ได้เข้าพบพระพุทธเจ้าหนึ่งหมื่นพระองค์ การต่อมาในขันธคมะอสงไขยกัปที่แปดพระองค์ได้เข้าพบพระพุทธเจ้าห้าพันพระองค์ การต่อมาในสัพพะภาระอสงไขยกัปที่เก้าพระองค์ได้เข้าพบพระพุทธเจ้า สองพัน พระองค์ การบำเพ็ญพุทธบารมีโลกสิบสองเพ็ญสิบห้าในวจีปณิธานพุทธภูมิทั้งหมดเก้าอสงไขยกัปพระองค์ องค์พระโพธิสัตว์เจ้าได้เข้าพบพระพุทธเจ้าทั้งหมด สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน พระองค์ การบำเพ็ญพุทธบารมีมโนปณิธานพุทธภูมิ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน วจีปณิธานพุทธภูมิ สามแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน มโนวจีกายปณิธานพุทธภูมิ ยี่สิบเจ็ด พระองค์ รวมพระองค์ได้พบพระพุทธเจ้าในการทำพระบารมีทั้งหมด ห้าแสนหนึ่งหมื่นสองพัน กับ ยี่สิบเจ็ด พระองค์ มโนปณิธานเจ็ดอสงไขยกับ วจีปณิธานเก้าอสงไขยกับ วจีกายปณิธานสี่อสงไขยแสนกับ เท่ากับยี่สิบอสงไขยกำไรแสนมหากัป พุทธปัญญาบารมียิ่ง นิมิตสิบสองเท่ากับชั้นของวิญญาณ นิมิตสิบห้าเท่ากับชั้นของพระนิพพาน เจริญสุขเจริญพร การบำเพ็ญพุทธบารมีโลกสิบสองเพ็ญสิบห้า